มี skin มีฝีมือพี่น้อง ถือ M4 ถ้าฝีมือดีก็บุกไปเลย สบายใจได้มีผมอยู่ วันนี้เขาติดลบ2ระดับเลยนะ คุณเท่ขนาดนี้ยังจะล้มละลายได้อีกเหรอ ดูสถิติหน่อย สุดยอด ขอยาแก้ปวดหน่อย อันนี้ซื้อไม่ไหว ซื้ออันนี้ คุณปู่ขอเงินก่อนนะ เปิดมาด้วยมีดหนึ่งเล่ม เดินผ่านก็ฟันไปเลย เก็บกล่องคอนเทนเนอร์ก่อน เก็บเสร็จแล้วค่อยเข้าตึก เดี๋ยวถ้าในตึกมีคน เราก็เก็บกล่องคอนเทนเนอร์ไม่ได้แล้ว กระโดดเปิดเสื้อตัวหนึ่ง กระโดดเปิดลายเล็กตัวหนึ่ง นี่แหละเทคนิค จะระเบิดโดนฉันได้ไหม การเคลื่อนที่ดีเข้าใจไหม การเคลื่อนที่ การเคลื่อนที่ ขอยืมเกียร์หน่อยนะ เอาเกียร์ไปใช้ เข้าตึกไปเลย หากสายลมฤดูใบไม้ผลิมีความหมายเหมือนดอกบัว จะขอให้ดอกบัวนั้นได้เป็นวัยเยาว์อีกครั้งได้ไหม มานเดลบริก มาเลย กุญแจทองคำยังพอได้ เว้นแต่สายอิทจะมาฉันถึงจะตาย ถ้ามีคนมาฉันก็สู้ไม่ได้จริงๆนะพี่น้อง โอเค ให้ตายสิ เกือบทำเอาฉันปัสสาวะแตก เร็วเข้าหาอะไรกินหน่อย หาอะไรกินหน่อย ไม่มีอะไรกินแล้ว เอาไปเลยกินอะไรก็ได้ ขออะไรช่วยลดปวดก่อน ทำไมถึงปีนอัตโนมัติได้ เมื่อกี้คุณแกล้งผมเหรอ อ่ะ เขาไม่ได้เก็บ ผมนึกว่าผมเท่มาก ที่ไหนได้เขาต่อสู้กับบอท ไม่จริงนะ3 คน มาดูกันว่าบอทเอาอะไรมาให้เราบ้าง ปืน ราคา 150 000 ปืนราคา 120 000 แม่เจ้า อะไรนะ หัวกะโหลก เล่นมานานยังไม่เข้าใจเลย เพราะสตรีมเมอร์จริงๆแล้วเป็นสตรีมเมอร์ที่เน้นการบุกเดี่ยว จริงๆแล้วการเก็บของก็แค่งานอดิเรก ปืนนี้ถ้าไปตกที่ฐานทัพอากาศ ให้ตายสิ ไม่นะ บอทที่ใช้เครื่องบินจริงๆเหรอ จะเป็นคนได้ยังไง แขก VIP แห่งแอฟริกา ลองเล่นดูสิ สตรีมเมอร์วิ่งได้เหรอ ถ้าสตรีมเมอร์วิ่งได้ เมื่อกี้ ฐานทัพอากาศมูลค่า 8 ล้านถอนตัว ค่าล้างแผนที่ รู้ไว้ หวังว่าทุกคนจะช่วยกันกระจายข่าว กระจายต่อไป ไปเล่นเครื่องบินกันเลย โอเค ไปตายซะ เขามาทำภารกิจด้วยปืน ยิงมาก็เหลือแค่ 999 หยวน ทำภารกิจอะไร คู่ควรเหรอ หลังเล่นเครื่องบินเสร็จก็หมาดไปเลย ออกเดินทาง หมดแล้วเหรอ ไม่มีเครื่องบินแล้ว อะไรนะ กระโดดลงน้ำ อะไรนะ วงจร พวกคุณจำคนผิดแล้ว ที่นี่คือฐานทัพอากาศมูลค่า 8 ล้านที่มีวงจร ทำความรู้จักกันใหม่ ตอนนี้ในไลฟ์สดของผมไม่ใช่แค่ ทหาร 300 ถึง 400 คนเท่านั้น ผมรู้สึกเหมือนมีทหารหลายพันคนเข้าคิวรออยู่ แม้แต่การสแกนโค้ดยังโกงได้ ผมจะให้ดูรูปนะ ผมถึงกับ เอ้ย ไม่ใช่รูปนี้ ผมงงเลยพี่น้อง จะให้ผมเป็นญี่ปุ่นเหรอ บอกว่าผมเป็นแกะเหรอ บ้าเอ้ย เคยโดนโจรปล้นไหม ที่นี่ อ่า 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 นี่มันสมเหตุสมผลไหม อันนี้ มาแล้ว มาแล้ว ฮ่าฮ่า กำลังเข้าพิพิธภัณฑ์ เขาอาจจะกำลังหาผมอยู่ ผมดูปืนผมหายไปไหม หายไปแล้ว 13 วินาทีผมจะซุ่มยิง ดูว่าจะซุ่มยิงได้ไหม ไม่ใช่คุณเอาปืนผมไปใช่ไหม พี่น้อง โชคดีที่ไม่ใช่ ไม่งั้นผมจะรู้สึกผิดเล็กน้อย ผมช่วยไม่ได้ ปืนนี้ต้องไปถอนตัว นี่เป็นครั้งที่กล้าหาญที่สุดของผม ผมต้องไปให้ถึงบาเบล จบแล้ว กำลังจะยิงม่าน บินขึ้น อะไรวะเนี่ย เคลื่อนที่สิ กระโดดเข้ากำแพงสองครั้งแล้วปา เท่สุดๆ ไวเหมือนผึ้ง ทำลายเกมอย่างรุนแรง เหมือนมืออาชีพ สุดยอด กระโดด ขึ้นไป ขึ้นไป มาเลย รีบเก็บให้เร็ว ได้เงินล้านแล้ว ลองเสี่ยงดู อย่าคิดมาก นี่คือบุคลิกของลูกผู้ชาย M14 แว่นตา 35 0 0 0 ปากกระบอกปืน แมกกาซีน 16 0 0 0 200 0 0 0 กล้อง 2 เท่า 3 กล่อง ซื้อเสื้อเกราะกันกระสุนมือสองจากตลาด เสื้อกัก ขอสองอันได้ไหม ไม่ได้อันเดียว มา มาสองอัน ขอโทษครับ ผมกลับคิวบาไม่ได้อีกแล้ว เมื่อเทียบกับฐานทัพอากาศเมื่อวาน ฐานทัพอากาศวันนี้โตขึ้นมาก มั่นคงเหมือนอัมพาต มั่นคงเหมือนหมาแก่ จบเกม เกม ถ้าอยากชนะก็ต้องสู้กับทีมสุดท้าย ไม่งั้นเกียร์ของผมจริงๆ จะใช้ไม่ได้เลย ผมจะไปที่ห้อง มีคนอยู่ตรงนี้ นี่มันกับดักหรือเปล่า มาเล่นกันอีกรอบเลยพี่น้อง ดูผมอีกที ไม่ใช่กับดัก สบายใจได้ ทีมเดียวก็เอาอยู่ จบเกม จบเกม จบแล้ว รวยเหมือนหมู ผมตายแล้ว ระเบิดแล้ว ผมยังมีโอกาสอีกครั้ง ยังเหลือชุดเกียร์เต็มไว้ นี่คือความหวังสุดท้ายของผม สู้เต็มที่ ทรมาน ทำไมผมรู้สึกเหมือนมีมดไต่ไปทั่วตัว ที่รัก ยิงอีกครั้ง ที่รัก คุยกับคุณ จบเกม สะใจ เทคนิคของสตรีมเมอร์ ไม่ว่าเมื่อไหร่ที่จะเล่นอีกรอบ ก็สามารถชนะได้ แผนที่นี้ พูดตามตรงผมคุ้นเคยกับมันแล้วพี่น้อง โอเค ไปเลย